สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินปลาแซลมอนกับ ปลาแซลมอนนะครับ อันนี้เป็นปลาทูน่านะครับผมชิ้นใหญ่ๆเลยครับ นี่ซอยก็มีอันนี้ยังไม่ซอยนะนี่ซอยเสร็จแล้ว แล้วก็มีหัวไชเท้า แล้วก็มี ผักสลัดนะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ วาซาบินะครับ แล้วก็ซีอิ๊ว ครับผม ก่อนอื่นเราใส่เข้าไปเลยนะ ใส่ไปเยอะๆเลย แล้วก็วาซาบิใส่เข้าไปตรงนี้นะ ข้างๆก็ได้ไม่ต้องใส่คนก็ได้ แล้วแต่คนชอบนะเนี่ยวาซาบิ ใส่เข้าไป โอ้ อย่าใส่เยอะนะ <laughs> เดี๋ยวกินไม่ไหว โอเค ก่อนอื่นเราจะชิมดูปลาแซลมอนนะครับผม เนี่ยหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ยังไม่ต้องผสมเลยนะ กินดิบๆดูว่า สุดยอดหอม ปลาแซลมอนหอมมากเลย นิ่มมากเลยหอม ปลาอันดับสอง ปลาแซลมอนนะเราชิมดูกับซีอิ๊วนะ ซีอิ๊วเปล่าๆก็ได้ยังไม่ต้องไปลงกับวาซาบิก่อน ยอดมากอร่อยครับ คุณไทยทอง กินกับผักด้วย เราชิมดูปลาทูน่านะครับปลาทูน่านะครับผมโอ้โหดูสิครับ ชิมกับวาซาบิด้วยนะฮะ ดูสิวาซาบิอยู่ฝั่งนี้นะฮะ ปลาซาบิขึ้นจมูก อร่อยอ่ะเพื่อนเพื่อนอร่อยมากเลยเนาะเนี่ย ขึ้นจมูก อร่อย แซลมอนครับ ที่มี โอ้โหวาซาบิ ตอนนี้ใส่ผัก มันน้ำตาตกแล้ว ขึ้นจมูก กินกับผักด้วยอร่อยมาก หอม ดูสีโอ้โห น่าอร่อยนะครับเนาะ แต่ว่า ปลาแซลมอนมันมีความมันหน่อยนะเห็นไหม ลายสีขาวๆมันนั้นเนี่ย ก็อร่อยนะ เราต่อไปชิ้นใหญ่ๆนะครับแซลมอน ชิ้นเล็กๆไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ต้องเอาแบบชิ้นใหญ่ๆหน่อย โอ้โหดูสิครับ จิ้มอย่างนี้เลยนะ เนื้อมันแบบว่ารื้อเหมือนกัดมันเลย <laughs> แต่ว่านิ่มมากเลยบอกครับ สุดยอดไปเลย โอ้โหอร่อยมากครับ เข้มข้น ละลายน้ำปลานะครับ ต้องกินกับผักด้วยนะปลาแซลมอนอ่ะ จะได้ไม่เลี่ยงนะ อันนี้ทูน่านะ ปลาทูน่าครับผม กินแบบอย่างนี้เลย อร่อยอ่ะ อร่อยมาก แซลมอนต่อครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ จะได้มันไม่อันนั้น <laughs> มันไม่ซ้ำ โอ้โห อันนี้เหลือชิ้นใหญ่เลยนะ ให้ผมเลิกนะ ผมเลิกกินปลาแซลมอนดีกว่า มันนิ่มกว่านะ อันนี้แบบว่ามันก็นิ่มเหมือนกันแหละ แต่ว่ามัน แล้วแต่คนชอบนะ แต่สำหรับผมผมเลือกปลาแซลมอนดีกว่า ผมชอบกินนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าพอกินได้อยู่นะ แบบว่าอยู่ข้างในปากแบบว่าละลายๆ กลิ่นมันหอมมากเลยนะ เหลือชิ้นเล็กนะหมดแล้ว แต่ว่าอันนี้ยังไม่หมดนะ แซลมอนหมดแล้ว ทูน่านะครับเหลือทูน่าอย่างเดียว <laughs> มันเยอะเกินยังกินคนเดียวไม่หมดอ่ะ กลิ่นหอม มันก็อร่อยดีนะ <laughs> ปลาแซลมอนกินหมดแล้วนะครับเหลือแต่ ปลาทูน่านะครับเพราะว่ามันเยอะเกินกินไม่หมดแล้ว แต่ว่าที่เหลือเราเดี๋ยวไปทอดกินกันนะฮะคลิปนี้สำหรับเท่านี้นะครับเพราะว่ากินไม่ได้แล้วเพราะว่าเยอะเกินไง พอคลิปหน้าให้ไปกินอะไรบอกคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ให้กำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ